สวัสดีจ้า ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะที่ติชมเข้ามา ให้คำแนะนำเข้ามาหลายๆท่านนะคะ ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์มากสำหรับ ดิฉันเองนะคะ ก็ การที่ได้รับคำติคำชมนี่นะคะมันเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปวิดีโอเองนะคะ วันนี้ก็จะมาขอโชว์เรื่องที่ร้านตัวเองนะคะร้าน Thai Blossom Bistro อย่างที่เคย แชร์ไปใน คลิปก่อนๆนะคะ เรื่องการทำธุรกิจร้านอาหารนะคะ ร้านนี้เราทำเมื่อปี 2016 นะคะ 2016 เราเริ่มฟอร์มรูปเป็นร่างนะคะ เริ่ม ลง จัดตั้งบริษัทนะคะแล้วก็เริ่มลงมือทำร้านเสร็จเอาจริงๆก็เมื่อต้นปี 2017 นะคะ เราสามารถเปิดขายได้ก็ปี ประมาณ 2017 ปีเดือนเมษา ใช้เวลาทำทั้งหมด 6 เดือนนะ การที่เราใช้เวลาทำนานเป็นเพราะว่ามีความผิดพลาดหลายอย่างนะคะ อันนี้เป็นข้อ ขอแชร์แล้วกันนะคะ ขอแชร์สำหรับผู้ที่มือใหม่เนาะอยากจะลงมือทำร้านอาหาร โดยเฉพาะร้านอาหารที่เริ่มต้นใหม่หมดเลยเหมือนของเรานะคะ ของเรานี่ตรงนี้มันเป็นร้านอาหารเก่าเป็นร้านอาหารฝรั่งนะคะ เป็นร้านบาร์บีคิว ด้วยความเข้าใจผิดนะคะของเราเราคิดว่าถ้าเป็นร้านอาหารอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปอัปเกรดหรือไปทำอะไรให้กับ ถูกต้องตาม เทศบาลเนาะเทศบาลเขาจะมีหลักการของเขาอยู่ว่าต้องมีไอ้นี่ยังไงต้องใช้ไฟแบบไหนนะคะ น้ำต้องเป็นยังไงอะไรยังไงด้วยความที่เป็นมือใหม่ เราไม่ทราบนะคะแล้วเราก็เชื่อเราจ้างมืออาชีพมาช่วยเรานะคะเราจ้าง ฝรั่งเนาะมาเป็นที่ปรึกษาในการเริ่มต้นทำธุรกิจ หมดเงินไปกับเขาก็เยอะพอสมควร ผลสุดท้ายคนที่เราจ้างเขาก็ช่วยเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยตัวเราเองเนี่ยก็คือคนที่จะต้องศึกษานะคะศึกษาข้อมูลศึกษาอะไรด้วยตัวเอง อย่าไปเชื่อคนอื่น อย่าไปเชื่อคนที่เขาคิดว่าเขามีความรู้เขาคิดว่าเขาทำมานานเขามีประสบการณ์นะคะเพราะว่าการทำอาหารแต่ละที่นะในสหรัฐอเมริกาเนี่ยในแต่ละรัฐในแต่ละเมืองไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องศึกษารายละเอียดให้รอบคอบอ่านเยอะๆในอินเทอร์เน็ตนะคะอ่านเยอะๆใน Google อ่านเยอะๆในตามเว็บไซต์คอมเมนต์ต่างๆ โดยเฉพาะเพื่อนเพื่อนร้านอาหารไทยด้วยกันนะคะ ร้านอาหารไทยมีชมรมอยู่นะ ชมรมร้านอาหารไทยในสหรัฐมีสมาชิกเยอะเหมือนกันเป็นประโยชน์มากข้อมูลตรงนั้นนะคะ เพื่อนๆจะเอามาแชร์กันหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นการเริ่มทำร้านใหม่การขอ sign lease นะคะการ เรียกอะไร ขอ license นะคะ license ก็คือใบอนุญาตผู้ประกอบการเนาะมันมี ผู้ประกอบการสำหรับเปิดร้านอาหาร แล้วก็ผู้ประกอบการสำหรับเปิดร้านอาหาร และสามารถขายเบียร์ไวน์ได้นะคะ แล้วก็มีสามารถขายเหล้าได้นะคะ แล้วก็มีอัปเกรดไปหลายๆหลายๆระดับนะคะตัว ใบประกอบการนี้มันจะมีอยู่หลาย ๆ ระดับ ของเราเป็นร้านอาหารขนาดใหญ่นะคะ 3,000 square feet
I didn't put the ice in yet.
3,000 square feet นี่ตามกฎก็
I bought some lime.
คือเราสามารถขอ
Go get ice.
license full bar ได้นะคะ เมื่อก่อนเราเป็น full bar แต่หลังจากที่มันเป็นโควิดเนาะมันไม่สามารถให้นั่งกินได้อะไรเงี้ยเราก็ยกเลิก license full bar ไปก็คือไม่มีละค็อกเทลเหล้า hardcore อะไรทั้งหลายเราจะไม่ขาย ตอนนี้เราขายเฉพาะเบียร์ไวน์นะคะ
พนักงานพร้อมไหมคะวันนี้
การที่เราขายเฉพาะเบียร์ไวน์มันก็save
มาเลยพร้อมไหม
เงินได้เยอะเพราะว่า license ของตัว full bar เนี่ย
มาเลย do you take the meat out yet?
มันจะ ประมาณ 4,000 4,000 4,000 เหรียญต่อปี นะคะ
Do you take it out now?
ส่วน license ตัว license เฉพาะเบียร์ไวน์นี่มันก็แค่
No, yesterday.
300 กว่าเหรียญต่อปีนะคะ
Meat.
ส่วน license อีกอันหนึ่งก็คือ license ผู้ประกอบ
Can put
การทำร้านอาหารนะคะอันนี้ก็คือคุณจะขายเบียร์ไวน์ก็ได้ไม่ขายก็ได้
the cookie, put on the table, please.
แต่ว่ามีอนุญาตให้คุณทำร้านอาหารเขาเรียกว่า restaurant snack bar
อ๋อเราซื้อนั่นมาไงยายยายจะเปลี่ยนแบบนี้เหรอยายจะเปลี่ยนแบบดอกเหรอ
ขาย grocery ด้วยก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็ไม่แพงนะคะ 200 น่าจะ 200 หรือ 300 เราจำตัวเลขแน่นอนไม่ได้ แต่ว่าไม่ได้แพงมาก
อ๋อเป็นวันนี้เป็นวัน first ใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนกับพวก license full bar นะคะ
หน้าตามันออกมาเป็นไงอ่ะ
การที่จะทำ license full bar ได้เนี่ยหนึ่งพื้นที่ต้องมี 3,000 square feet ขึ้นไป หรือว่ามีที่นั่ง 150 นะคะ 150 seat นะคะหรือ 150 ที่นั่ง การที่จะทำที่นั่งให้ได้มาตรฐานก็ต้องจ้างวิศวกร ไม่ใช่จ้างสถาปนิก ไม่ใช่วิศวกรจ้างสถาปนิกมาเขียนแบบให้
พร้อมใช่ไหมคะ โอเค
แบบที่เขาเขียนกับ
Try to make a
ตัวจริงของที่
here.
เวลา fire marshal เนาะ
ช้าง ช้าง
พวกไอเทศบาลมา ตรวจนะคะ
Merry Christmas จ้า
มันต้องตรง เขาก็จะวัดคนที่เขียนแบบนี้จะต้องมาวัดต้องทำงานกับเราตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเริ่มต้นการทำร้าน
สบายดี อ่าฮะอยู่ดีมีแฮงจ้า ข้างในด้วยนะคุณลุง
เราก็จ้างสถาปนิกนี้มานะคะมาช่วยเราเขียนแบบ
ข้างในไอเวลาไอจอนมันไอ้นั่นเนาะไขมันมันอยู่ข้างในมันจะไม่เคยขัด
เพราะเราจะไม่รู้เรื่องว่าเอออันนี้เขามีอะไรใช้โค้ดอะไรนะคะ specification ของ engineering จะสำคัญมาก
จริงๆแล้วช่วงเนี้ย ทุกวันเราจะต้องขัด เอาไอ้เศษ
ถ้าผิดไป city เขาจะไม่ให้ผ่านนะคะแล้วเราจะเสียเวลาแล้วก็ต้องเที่ยวไปหลายรอบเสียเงินหลายครั้งนะคะ
ไอ้เนี้ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ย เล็กๆนี้ที่อาจจะต้องใช้ มีด อะไร มีดคัตเตอร์
แก้แบบของเราต้องแก้แบบสองครั้ง
ออก
เพราะ
แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย
ด้วยความที่เราไม่เข้าใจนะคะด้วยความที่เราไม่เข้าใจแล้วก็มันก็ทำให้เสียเวลา
ต้องเอาออกทุกครั้งไงแต่ก็ไม่ได้เอาออก
แล้วสถาปนิกพวกนี้เขาก็คิดเป็นชั่วโมง เขาจ้างคนอื่นมาอีกทีหนึ่งตัวเขาไม่ได้มา เขาจะจ้างคนที่เป็นลูกน้องเขานะคะมาตัวสถาปนิกจริง ๆ ก็คือการตรวจแบบแล้วก็เชื่อตามที่คนที่มาทำงานกับเรานะคะ ที่มาวัด เขาเรียกอะไร มาทำหน้างานน่ะนะคะบ้านเราก็เรียกอะไรนะโฟร์แมนเนาะให้พวกโฟร์แมนเนี่ยมา เมื่อก่อนตรงพื้นนี้นะคะเป็นคอนกรีตแล้วก็มันเป็นคล้ายๆกระเบื้องยางเราก็เอากระเบื้องยางออกไปนะคะก็ใช้เวลาอยู่ 5 ปีตอนแรกเราก็ไม่ได้ใส่อะไรใส่แต่พอคอนกรีตแล้วก็ขัดนะคะขัดแล้วก็เอาสีอีพ็อกซี่มาลง พอนานๆไปมันไม่สวยนะคะมันเริ่มมันเก่าเนาะมันก็เริ่ม เขาเรียกว่าอะไรสีมันก็ถลอกอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลยปีนี้นะคะพอเรามี กำไรมากขึ้นเนาะตอนนี้มันปีที่5ละเรามีกำไรมีกำลังมากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนพื้นนะคะ ก็ธุรกิจร้านอาหารเป็นธุรกิจที่ดีนะคะก็หลายคนถ้ามีโอกาสทำก็ควรจะทำนะคะแล้วก็ถ้าทำให้อาหารอร่อยเนาะบริการดีโดยเฉพาะอาหารอร่อยนะคะอาหารอร่อย คนจะมาไม่ว่าจะยังไงก็ตามจะไกลแค่ไหนเรามีลูกค้าที่ขับรถมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะเพื่อมากินข้าวที่ร้านเรานะคะร้านเราไม่ได้ยุ่งนะคะไม่ได้เน้นว่าต้อง busy ต้อง full ทุกวันนะคะของเราก็คือให้มีลูกค้าเข้ามาทุกวันแล้วเป็นลูกค้าประจำทุกวันมันเป็นอะไรที่ว่าเราคาดหวังได้ว่าเราจะต้องมีลูกค้าแน่นอนทุกวันที่เราเปิดเรามีลูกค้านะคะอันนี้คือจุดมุ่งหมายของเราร้านเราอยู่ตรงหัวมุมนะคะ หัวมุมของตึกแล้วก็ติดถนนใหญ่นะคะสามารถมองเห็นได้จากถนนใหญ่มองเห็นได้จาก Google Earth นะคะเป็นทำเลที่สวยมากนะคะเราชอบมาก สามีเป็นคน ดูทำเลตรงนี้ให้นะคะตอนที่เราหาดูร้านกันใหม่ๆก็คือต้องขอบคุณสามีที่ทำให้ฝันเราเป็นจริงนะคะ โอเคค่ะวันนี้สวัสดีนะคะ